สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Ham Thachaphol เช่นเคยนะครับ กลับมาอีกครั้งกับช่วงที่หลายๆคนเริ่มที่จะชอบและก็ติดใจนั่นก็คือช่วงของลึกลับลี้ลับกับตำนานนะครับ ซึ่งเอาละช่วงหลังๆพี่แฮมก็เริ่มขยันทำช่วงนี้มากยิ่งขึ้นเนาะ เพราะว่าหลังจากที่เดิมเนี่ยก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะกลัวผีนะครับ แล้วก็ไม่ชอบที่จะดูหนังคือหนังผีเนี่ยไม่ดูเลยเนาะ ก็ดูเต็มที่ก็อาจจะมีแบบหลอนๆบ้างนะครับ แบบเคยเผลอดูครั้งหนึ่งก็คือ Conjuring ตอนนั้นดูตอนบินกลับจากต่างประเทศครับ ไปทำงานต่างประเทศมา แล้วก็รู้สึกว่าเออเรื่องนี้มันได้เรตติ้งเยอะดีนะ ก็ดู Conjuring โอ้แต่พอกลับมาก็คิดว่า ควรจะเป็นเรื่องสุดท้ายนะครับของเรา ส่วนเรื่องราวเอ่อเกี่ยวกับผีผีวิญญาณเนี่ยก็มีคนส่งมาทางอินเทอร์เน็ตสมัยก่อนเนาะ ก็พี่แฮมก็มีเข้าไปอ่านบ้างก็รู้สึกว่าเออมันก็น่ากลัวดีนะครับ ดังนั้นเราก็อยู่กันแบบไม่ต้องน่ากลัวก็ได้เนาะ เพราะว่าชีวิตของเราเนี่ยทุกวันนี้สังคมเราก็น่ากลัวอยู่แล้วนะครับ ก็ไปหาอะไรที่มันบันเทิงใจ แต่หลังจากที่มาทำลึกลับลี้ลับกับตำนานเนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่าเออเริ่มเข้าใจครับว่าไอ้คนนี้เขาฟังเรื่องผีเนี่ยเขาฟังไปทำไมนะ มันได้ฟีลลิ่งแบบไหน มันได้อารมณ์แบบไหน จนสุดท้ายเนี่ยครับ มีเพื่อนๆนะ แฟนรายการเนี่ยส่งเข้ามาเยอะมาก ไปๆมาๆ เริ่มติดเองครับ พี่แฮมว่าเดี๋ยวในอนาคตเนี่ย ถ้าเกิดมีเวลา พี่แฮมต้องกลายเป็นแฟน The Ghost Radio แน่นอนเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ก่อนที่เราจะกลายเป็นแฟน The Ghost Radio เนี่ย ตอนนี้ชวนทุกคนมาเป็นแฟนรายการของพี่แฮมในช่อง Ham Thachaphol ก่อนเนาะ ถ้าเกิดใครฟังนะครับ แล้วก็ชื่นชอบเนี่ยอยากให้กำลังใจฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆหน่อยนะครับ ฝากมากด subscribe หน่อยเผื่อพี่แฮมจะได้ล้าน subscriber แบบพี่แจ็คบ้างนะครับ ก็จะดีใจมากๆ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับ จะเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ได้รับข้อมูลนะครับมาจากแฟนรายการของเรา ซึ่งเรื่องราวที่ส่งมาครั้งนี้จะเป็นลักษณะพี่แฮมเรียกว่ามันเป็นเหมือนเรื่องสั้นสยองขวัญดีกว่าเนาะ จะบอกว่าจะเป็นประสบการณ์ตรงก็ไม่น่าจะใช่ แต่ว่าเป็นเรื่องสั้นที่เฮ้ยอ่านแล้วมันได้ความรู้สึกแบบรู้สึกแบบน่ากลัวดีเนาะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งอารมณ์ไม่แน่นะครับว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดเล่าเรื่องราวแบบเป็นเรื่องสั้นแบบนี้แล้วเพื่อนๆชื่นชอบเนี่ยก็อาจจะเอาเรื่องสั้นมาเล่าให้ฟังอีกซึ่งเป็นเรื่องสั้นแบบอย่างนี้นะครับสไตล์แบบนี้ซึ่งแน่นอนว่าเสน่ห์ของเรื่องสั้นเนี่ยมันก็คือตอนจบที่เราคาดไม่ถึงครับดังนั้นเดี๋ยวเพื่อนๆมาลองฟังดูนะว่าเรื่องสั้นที่ส่งมาจากแฟนรายการวันนี้จะรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับยังไงเดี๋ยวคอมเมนต์กันไว้ด้วยเพราะถือว่าเป็นอีกหนึ่งอารมณ์เลยแต่ก่อนที่จะไปเล่าครับก็ต้องพูดเหมือนเดิมทุกครั้งว่า ผมไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภทครับทุกเรื่องที่นำมาเล่าเนี่ยอยากให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการป้องกันตัวเองครับเรามาถอดบทเรียนจากอดีตที่มันเลวร้ายไม่ให้เกิดกับเราแล้วก็คนที่เรารักน้องๆอายุต่ำกว่าสิบแปดปีตอนนี้ก็ฟังได้ฟังดีครับแต่ถ้าจะให้ดีมีเพื่อนฟังด้วยก็ดีเหมือนกันไม่ต้องปิดไฟนะครับคราวที่แล้วบอกว่าปิดไฟฟังเลยมีคนบอกว่าโอ้พี่แฮมมันหลอนมากเลยเปิดไฟก็ได้ครับเนี่ยครับพี่แฮมก็อัดกันตอนบ่ายสองอย่างนี้แหละครับก็เรียกว่าบรรยากาศดีนะครับเข้ากับเรื่องผีๆมากนะครับพระอาทิตย์ส่องหน้ากันเลยทีเดียวนั่นแหละครับคนกลัวผีก็ฟังกันตอนกลางวันใครไม่กลัวก็ฟังกันตอนกลางคืนตามอัธยาศัยเลยถ้าเกิดพร้อมกันแล้วนะครับมาฟังเรื่องราวในวันนี้กันเลยดีกว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ครับส่งมาจากแฟนรายการที่ชื่อว่าคุณมานพนะครับเรื่องแรกเลยเนี่ยมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเข้าค่ายลูกเสือครับซึ่งคุณมานพก็บอกว่าเรื่องสั้นเรื่องนี้ได้บอกว่าในการเข้าค่ายลูกเสือครับของระดับเด็กประถมเนี่ยจะแบ่งออกมาเป็นเหมือนสองรุ่นละกันก็คือเป็นเด็กประถมหนึ่งถึงประถมสี่เนี่ยก็จะมีการค้างที่โรงเรียนแต่ว่าจะค้างคืนกันแค่คืนเดียวส่วนเด็กป ห้า ป หกครับประถมห้าประถมหกเนี่ยก็จะอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามวันสองคืนครับเรื่องราวของคืนแรกเนี่ยมันก็ดูไม่มีอะไรครับไม่ได้เจออะไรเป็นพิเศษสำหรับเด็กป ห้า ป หก เพราะเขาอยู่สองคืนเขาก็จะมาเข้าพักก่อนใช่ไหมแต่ว่าปรากฏว่าในคืนที่สองครับก็จะมีเด็กป หนึ่งถึงป สี่เนี่ยเข้ามาสมทบแล้วก็ร่วมกิจกรรมในค่ายลูกเสือด้วยและนี่ก็คือเรื่องราวของความแปลกนะครับซึ่งบอกว่าอธิบายไม่ได้จริงๆแต่ก่อนที่จะไปเล่าเรื่องราวความแปลกเนี่ยขออนุญาตอธิบายสถานที่คร่าวๆให้ทุกคนเนี่ยจินตนาการภาพตามได้ก่อนนะครับคืออาคารเรียนเนี่ยจะใช้เป็นห้องนอนเนาะเด็กๆก็จะเข้าไปนอนตามห้องเรียนต่างๆซึ่งก็เป็นแบบอ่าเป็นสถานที่ชั่วคราวที่อาจารย์เนี่ยจัดไว้ให้โดยความสูงเนี่ยจะอยู่ที่สามชั้นครับโดยตัวอาคารเนี่ยจะหันออกไปทางด้านที่เด็กๆเนี่ยกำลังนั่งทำกิจกรรมกันอยู่ถ้าเรานึกภาพตามแล้วก็คือเด็กๆครับก็จะทำกิจกรรมกันอยู่ที่ลานใต้อาคารนี่แหละซึ่งก็จะแบ่งออกมาเป็นสองกลุ่มกลุ่มของเด็กป ห้า ป หกเนี่ยจะนั่งอยู่ใต้อาคารพอดีเลยจะอยู่แบบก็คืออาคารเรานึกภาพออกใช่ไหมครับชั้นล่างสุดมันก็จะโปร่งๆหน่อยเด็กป ห้า ป หกก็จะไปอยู่ตรงนั้นส่วนเด็กป หนึ่งถึงป สี่เนี่ยเขาก็จะไปนั่งเหมือนเป็นลานข้างหน้าอาคารซึ่งถ้าเราจินตนาการก็คือถ้าเด็กหันหน้าไปก็คือเด็กหันหน้าเข้าหาอาคารพอดีครับดังนั้นเด็กป ห้า ป หกที่อยู่ใต้อาคารเนี่ยก็จะหันออกมาหาเด็กป หนึ่งถึงป สี่นึกภาพออกใช่ไหมเด็กป หนึ่งถึงป สี่เนี่ยก็หันหน้ากลับเข้าไปหาอาคารแล้วก็หันหน้าไปทางไปหาเด็กป ห้า ป หกด้วยโดยตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกองไฟครับเป็นกิจกรรมรอบกองไฟ เรื่องราวก็ไม่มีอะไรครับเด็กสองกลุ่มก็ทำกิจกรรมกันอย่างสนุกสนานจนกระทั่งเวลาเนี่ยประมาณหนึ่งทุ่มตอนนั้นกิจกรรมเนี่ยก็ดำเนินไปเรื่อยๆแต่จู่ๆเนี่ยเด็กป หนึ่งถึงป สี่ที่เขานั่งอยู่ตรงลานแล้วหันหน้าไปทางอาคารเนี่ยก็ร้องไห้ขึ้นครับร้องกันละงมเลยจากร้องกันไม่กี่คนเนี่ยมันเหมือนโรคติดต่อครับเด็กๆแต่ละคนเนี่ยเริ่มที่จะทยอยร้องไห้ร้องไห้กันไปเรื่อยๆจนกระทั่งกิจกรรมรอบกองไฟเนี่ยมันต้องหยุดชะงักครับทุกคนนี่ตื่นตระหนกแล้วก็ตกใจกันมากเลยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะทำไมเด็กป หนึ่งถึงป สี่เนี่ยร้องไห้กันหมดเลยก็ได้มีอาจารย์คนหนึ่งครับพยายามที่จะหาสาเหตุว่าเฮ้ยสาเหตุอะไรนะที่ทำให้เด็กเหล่านั้นร้องไห้ก็ปรากฏว่าอาจารย์เนี่ย ไปสังเกตว่าเด็กทุกคนเนี่ยลักษณะตาของเขาคือถลึงมองครับเด็กทุกคนเนี่ยมองขึ้นไปยังอาคารชั้นสามแล้วก็ส่งเสียงร้องไห้ด้วยความหวาดกลัวอาจารย์คนนั้นก็เลยมั่นใจแล้วครับว่ามันจะต้องมีอะไรเนี่ยอยู่ที่ชั้นสามของอาคารแน่ๆอาจารย์ก็เลยตัดสินใจมองตามไปครับตามทิศที่เด็กๆเหล่านั้นมองอยู่ และทันใดนั้นเองสติของอาจารย์ก็วูบลงไปครับเช้าเนี่ยตื่นมาอาจารย์อยู่ที่โรงพยาบาลพร้อมกับถามหาเด็กๆนะครับว่าเฮ้ยเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างก็คือตอนนั้นมีอาจารย์คนอื่นเนี่ยเข้าไปเยี่ยมเนาะซึ่งอาจารย์คนอื่นเนี่ยหลังจากที่ได้ฟังคำถามครับก็ทำหน้างงๆบอกว่าเอ๊ะเด็กๆเป็นอะไรกันหรอคือทุกคนก็สบายกันดีนะไม่เห็นมีใครเป็นอะไรสักหน่อยอาจารย์ก็บอกว่านี่ไงก็เมื่อคืนไงที่เด็กๆร้องไห้กันหมดเลยตั้งแต่เด็กป หนึ่งถึงป สี่เนี่ยร้องไห้กันหมดถามอะไรก็ไม่ตอบแต่ปรากฏว่าคุณครูก็ยังบอกว่า ก็ไม่มีอะไรนะไม่เห็นมีเด็กร้องไห้คนไหนเลยมีแต่คุณครูนี่แหละที่อยู่ๆก็เพลียแล้วก็เหมือนเป็นลมลงไป อาจารย์น่าจะเหนื่อยเกินไปหรือเปล่าแล้วก็เลยไปฝันอะไรแปลกๆอาจารย์ทุกคนครับก็เลยแบบคิดแหละครับว่าเออสงสัยอาจารย์ท่านนี้ที่ล้มแบบเหมือนล้มลงไปเมื่อคืนเนี่ยเป็นลมไปเมื่อคืนเนี่ยน่าจะ อ่อนเพลียเกินไป เวลาผ่านไปไม่นานครับปรากฏว่าอาจารย์คนนี้ก็ได้ลาออกจากโรงเรียนไปนะครับโดยที่มีเด็กคนนึงเนี่ยเขารู้สึกคาใจเนาะเขามีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่อยากจะเล่าให้อาจารย์ฟังเขาอยากจะบอกอาจารย์ว่าอาจารย์ครับถ้าภาพที่อาจารย์เห็นคือคนจำนวนมากถูกแขวนคอและดิ้นทุรนทุรายบางคนมีเลือดไหลออกมาจากตาบางคนมีเลือดไหลออกมาจากปากบางคนตาถลนออกจากเบ้าและที่สำคัญทุกคนกำลังมองมาที่พวกเรา ภาพนั้นแหละครับที่ทำให้อาจารย์ช็อกจนเป็นลมอาจารย์ไม่ได้แปลกไปหรอกครับเพราะสิ่งเหล่านั้นผมก็เห็นเหมือนกัน จบไปแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวที่หนึ่งนะครับก็น่ากลัวมากๆเลยนะครับก็เครดิตเด็กป หนึ่งนะครับเป็นคนเอ่อเหมือนกับแต่งเรื่องนี้ขึ้นมาเนาะก็ถือว่าน่ากลัวพอสมควรนะครับอย่างแต่อย่างพี่พยายามบอกเนาะมันเป็นอารมณ์เหมือนเรื่องสั้นมากกว่า เรื่องราวที่สองกันเลยดีกว่าครับเรื่องราวนี้ก็ส่งมาจากคุณมานพเหมือนกันเรื่องราวนี้ก็มีอยู่ว่ามีครอบครัวหนึ่งเนี่ยอาศัยกันสองแม่ลูกครับเนื่องจากคุณพ่อเนี่ยด่วนจากไป บ้านเนี่ยที่ทำธุรกิจเหมือนขายส่งสินค้านะครับก็ทำให้งานเนี่ยมันก็ค่อนข้างเยอะมากเลยเนาะเพราะว่าคุณพ่อก็จากไปแม่ก็ต้องทำงานคนเดียวเด็กหนุ่มคนนี้ครับก็เติบโตขึ้นมาถึงวัยที่ต้องไปศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยก็เลยขอคุณแม่ที่จะเข้าเรียนไปที่กรุงเทพครับคือลืมบอกไปครับว่าบ้านหลังนี้เนี่ยอาศัยกันอยู่ที่จังหวัดอยุธยาซึ่งตอนแรกเนี่ยคุณแม่ก็ไม่เห็นด้วยเลยเนาะเพราะว่าหลายสาเหตุครับเขาก็กลัวว่าเนี่ยเขามีลูกชายคนเดียวใช่ไหมเดี๋ยวไปอยู่ไกลหูไกลตาเดี๋ยวจะเสียผู้เสียคนหรือเปล่าหรือก็เรื่องนึงก็คือความเหงาครับคุณแม่ก็กลัวนะว่าเออเนี่ยเขาก็อยู่คนเดียวเนาะร้านค้าก็ยุ่งวุ่นวายเดี๋ยวลูกไม่อยู่เนี่ยเขาก็จะอาจจะรู้สึกเหงาได้แต่สุดท้ายก็ทนการรบเร้าของลูกชายไม่ไหวครับก็อนุญาตให้ลูกชายเนี่ยไปเรียนต่อได้ที่กรุงเทพโดยต้องมีสัญญาใจกันก่อนนะว่าทันทีที่เรียนจบเนี่ยต้องกลับมาช่วยกิจการที่บ้านทันทีและต้องกลับบ้านทุกๆสัปดาห์และในช่วงปิดเทอมเนี่ยก็ต้องกลับมาอยู่ด้วยกันนี่คือสัญญาใจนะครับซึ่งแน่นอนว่าเด็กหนุ่มน้อยคนนี้ครับลูกเนี่ยก็สัญญากับแม่เป็นอย่างดีครับแล้วก็เข้าไปเรียนที่กรุงเทพมหานครแถมคุณแม่นะครับยังซื้อรถเก๋งให้กับน้องนะครับใช้ในการเดินทางไปกลับกรุงเทพอยุธยาด้วยเวลาผ่านไปเรื่อยๆครับเด็กหนุ่มคนนี้ก็ทำตามสัญญากับคุณแม่อยู่ตลอดเลยจนกระทั่งเรียนจบเป็นบัณฑิตเต็มตัวครับก็กลับมาหาคุณแม่แต่คราวนี้เขาไม่ได้กลับมาคนเดียวเพราะว่าเขามีแฟนสาวที่ดูใจกันมาหลายปีเนี่ยกลับมาด้วยแต่เหตุการณ์มันก็เหมือนในละครเลยครับเพื่อนๆคือแฟนสาวกับแม่เนี่ยคุณแม่เนี่ยมักจะไม่ค่อยถูกกันครับคือทั้งคู่เนี่ยเป็นไงโอ้โหมักจะมีปากเสียงทะเลาะกันตลอดเวลาคือต้องบอกว่าผู้ชายเนี่ยบ้านของผู้ชายนะครับมีฐานะที่ค่อนข้างที่จะร่ำรวยครับแต่ว่าหญิงสาวเนี่ยต่อให้บ้านผู้ชายร่ำรวยยังไงแต่เธอเนี่ยเป็นคนกรุงเทพครับเธอนี่ชินกับการใช้ชีวิตในเมืองหลวงเนาะดังนั้นพอมาอยู่ต่างจังหวัดนานๆครับเธอก็รู้สึกเบื่อหน่ายแถมยังต้องคอยมีปากเสียงกับแม่แฟนเป็นประจำเนี่ยทำให้แฟนสาวเนี่ยตัดสินใจเลยนะยื่นคำขาดเลยครับบอกกับผู้ชายคนนี้ว่าเราต้องกลับไปอยู่ที่กรุงเทพเท่านั้นถ้าเกิดไม่กลับไปที่อยู่ที่กรุงเทพเนี่ยเราเลิกกันเถอะฉันทนอยู่ที่นี่ไม่ได้อีกต่อไปด้วยความที่รักแฟนครับสุดท้ายก็เลยตัดสินใจเดินไปบอกคุณแม่ว่าเดี๋ยวเขาขออนุญาตได้ไหมขอไปหางานทำที่กรุงเทพสักสี่ปีได้ไหมเพราะว่าเนี่ยเรียนจบมาให้มาช่วยกิจการที่บ้านเลยมันก็เหมือนไม่ได้ใช้วิชาเลยขอไปทำงานสักสี่ปีแล้วกันซึ่งคุณแม่ได้ยินแบบนั้นโอ้โหโกรธสิครับสัญญาใจกันไว้แล้วไงเนี่ยแม่ก็ยอมให้ไปเรียนกรุงเทพแล้ว ก็เรียนจบก็ต้องกลับมาช่วยที่บ้านคุณแม่ก็เลยยื่นคำขาดเหมือนกันครับคุณแม่ก็เลยบอกว่าถ้าแกกลับไปที่กรุงเทพอีกเราขาดกันเตรียมทำงานศพให้แม่ได้เลยและให้มันรู้กันไปว่าผู้หญิงคนไหนเนี่ยสำคัญกว่ากันผู้หญิงที่แก แบบเพิ่งคบหาหรือแม่ที่คลอดแกกันมาโอ้เรียกว่าคุณแม่กดดันมากๆเลยนะครับกดดันแฟนหนุ่มคนนี้มากๆวันต่อมาครับแฟนสาวของเด็กหนุ่มคนนี้ก็กลับกรุงเทพไปเลยครับโดยที่ไม่ได้รอคำตอบเลยนะว่าแฟนเนี่ยจะตามไปด้วยหรือเปล่าโอ้แฟนก็รู้สึกเครียดสิครับเพราะว่าคบกันมาตั้งหลายปีใช่ไหมครับแล้วอยู่ๆเนี่ยโอ้โหหนีกลับไปกรุงเทพเลยด้วยความเป็นห่วงครับเขาเลยตัดสินใจที่จะเดินทางไปกรุงเทพเพื่อไปง้อครับแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวง้อ สองสาม วันเนี่ยค่อยกลับมากราบขอโทษคุณแม่ในภายหลังละกันและชายหนุ่มคนนี้ครับหลังจากกลับไปที่กรุงเทพเนี่ยก็สามารถที่จะง้อแฟนได้สำเร็จแต่ว่าตอนนั้นเขาก็รู้สึกร้อนใจตลอดเนาะเพราะว่าเขาเนี่ยติดต่อคุณแม่ไม่ได้เลยครับเขาพยายามที่จะโทรหาคุณแม่ในช่วงที่เขาตามไปง้อแฟนที่กรุงเทพแต่ว่าคุณแม่เนี่ยไม่รับโทรศัพท์ติดต่ออะไรไม่ได้เลยชายหนุ่มคนนี้เมื่อง้อแฟนได้แล้วครับเขาก็เลยตัดสินใจขับรถกลับบ้านนะครับเพื่อมากราบขอขมาคุณแม่ แต่ทันทีที่ชายหนุ่มกลับเข้าบ้านเนี่ยเขาก็ต้องพังงะกับกลิ่นเหม็นเน่าครับที่มันโชยออกมาจากห้องนอนชั้นบนซึ่งมันเป็นห้องนอนของคุณแม่นั่นเอง และเมื่อเขาเดินเข้าไปเนี่ยเขาแทบสิ้นสติครับเพราะสิ่งที่เขาเห็นก็คือร่างของคุณแม่เนี่ยแขวนตองแต่งอยู่กลางอากาศด้วยเชือกฟางสีแดงครับ เชือกเส้นนี้คุณแม่ปกติก็จะใช้มัดสินค้านะครับเพื่อส่งแต่ปรากฏว่าวันนั้นแม่กลับใช้ในการผูกคอตายครับงานศพถูกจัดขึ้นนะครับท่ามกลางความเสียใจของเด็กหนุ่มคนนี้มากๆซึ่งวันรุ่งขึ้นเนี่ยแฟนสาวก็เดินทางจากกรุงเทพนะครับมาร่วมงานศพด้วยนะครับซึ่งเธอเองก็รู้สึกผิดนะเธอก็รู้สึกว่าเออเหมือนเธอเนี่ยเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดแบบเรื่องเศร้าครั้งนี้ เวลาก็ผ่านไปครับในช่วงที่จัดงานศพเนี่ยแฟนสาวก็เหมือนกับต้องอยู่ค้างที่บ้านชายหนุ่มที่อยุธยาด้วยแต่ปรากฏว่าหลังจากอยู่ได้ สองสาม วันเนี่ยหญิงสาวคนนี้เริ่มแบบนอนซมครับลุกจากที่นอนไม่ได้แล้วก็มีไข้สูงมากๆลักษณะเหมือนเธอเนี่ยเหมือนช็อกอะไรสักอย่างเนาะเธอได้แต่พูดเพ้อๆครับประโยคซ้ำๆเดิมๆว่าหนูขอโทษหนูขอโทษหนูไม่ได้จะมาแย่งลูกชายไปจากแม่เธอพูดอย่างนี้ครับซ้ำไปซ้ำมาชายหนุ่มคนนี้ได้มีการส่งแฟนสาวไปโรงพยาบาลซึ่งคุณหมอก็บอกว่าเออมันไม่มีอะไรมากเหมาะหรอกก็แค่พักผ่อนไม่เพียงพอนะครับร่างกายอ่อนเพลียหรือว่าเกิดอาการช็อกนั่นเองเพราะว่าพักผ่อนน้อยดังนั้นครับแฟนสาวก็เลยรักษาตัวเองอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่สักพักหนึ่งสุดท้ายก็ต้องส่งตัวกลับบ้านครับแฟนหนุ่มก็ไปรับกลับมาซึ่งวันที่รับกลับมาเนี่ยก็จะเป็นการตรงกับวันเผาของคุณแม่พอดีซึ่งแฟนสาวเนี่ยก็ขออนุญาตครับบอกว่ายังรู้สึกอ่อนเพลียเนี่ยไม่สามารถที่จะไป งานเผาได้นะครับแล้วก็ขอที่จะเดินทางกลับกรุงเทพทันทีซึ่งชายหนุ่มเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาโมโหมากเลยครับในความคิดตอนนั้นเขารู้สึกว่าแฟนสาวของเขาทำไมมันสำออยอย่างนี้คือมาอยู่ต่างจังหวัดไม่กี่วันเนี่ยโอ้โหเป็นไงอ่อนเพลียแหมต้องเข้าโรงพยาบาลแถมนี่จะขอเดินทางกลับกรุงเทพมันจะอยู่ต่างจังหวัดไม่ได้เลยหรือไงนี่แฟนหนุ่มครับเขารู้สึกว่านี่เป็นวันเผาของคุณแม่เขาเลยนะทำไมถึงใจร้ายอย่างนี้ทำไมแบบทนอยู่บ้านอีกสักวันไม่ได้หรอทำไมต้องกลับเลยแต่แฟนสาวครับก็พยายามอธิบายนะว่าเฮ้ยตอนกลางคืนน่ะเธอนอนไม่ได้เลยนะเธอเห็นคุณแม่เมื่อร้องไห้ครับร้องไห้แล้วก็บอกว่าเจ้าเธอเนี่ยไปอยู่ด้วยครับชายหนุ่มก็ไม่ได้เชื่อครับก็เลยยื่นข้อเสนอบอกว่าเอางี้ละกันเดี๋ยวคืนเนี่ยติดกล้องวงจรปิดเลยติดไว้ในห้องนอนเลยเพื่อจะดูว่ามันมีอะไรผิดปกติมีคุณแม่โผล่มาจริงๆอย่างที่คุณบอกหรือเปล่าถ้ามันมีอะไรผิดปกติจริงเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับกรุงเทพกันเลยแล้วเราขายบ้านนี้ทิ้งทันทีแล้วหลังจากนี้เราจะไม่กลับมาที่อยุธยากันอีกแต่ถ้าทุกอย่างมันปกติดีเราต้องเลิกคุยเรื่องนี้กันโอเคไหมซึ่งแฟนสาวครับก็เลยแบบอ่ะตกลงครับก็ไหนๆแบบแฟนหนุ่มก็ดูแบบค่อนข้างที่จะโมโหมากแล้วก็ยื่นคำขาดมาขนาดนั้นแฟนสาวก็เลยนอนที่บ้านอย่างเงียบสงบครับตื่นเช้ามาครับชายหนุ่มคนนี้ก็ตื่นเช้ามาแล้วก็เตรียมของที่จะไปทำบุญให้คุณแม่เวลาประมาณสิบโมงแต่ตอนนั้นเขาก็รู้สึกผิดปกติครับเพราะว่าแฟนสาวของเขาเนี่ยยังไม่ตื่นสักทีคือปกติเนี่ยเธอไม่ใช่คนตื่นสายเขาก็เลยลุกขึ้นไปปลุกแฟนสาวครับแต่ภาพที่เห็นเนี่ยโอ้โหเรียกว่ามันเหมือนสายฟ้าเนี่ยฟาดลงตรงที่กลางใจเพราะว่าแฟนสาวของเขา นี่หมดลมหายใจลงไปแล้วครับเขาได้แต่ยืนช็อกอยู่อย่างนั้นครับก่อนที่ภาพทุกอย่างมันจะค่อนข้างผ่านไปอย่างเชื่องช้าครับเขาค่อยให้เห็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิเดินเข้ามาในบ้านเดินกันขวักไขว่ นำร่างของแฟนสาวออกไป น้ำตาของชายหนุ่มครับมันไหลออกมาตลอดแล้วก็ไหลมานานเท่าไหร่ก็ไม่ทราบครับจนกระทั่งได้มีเสียงกริ่งเนี่ย มากดที่หน้าบ้านเขา เสียงกริ่งนั้นกลับทำให้เขาเนี่ยเจอฝันร้ายขึ้นไปมากกว่าเดิมเพราะคนที่กดกริ่งเนี่ยไม่ใช่ใครอื่นครับแต่เป็น เจ้าหน้าที่ตำรวจครับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำกล้องที่ติดไว้ในห้องนอนยังจำได้ใช่ไหมครับเพื่อพิสูจน์ว่ามีคุณแม่หรือเปล่าแต่ปรากฏว่าหลังจากตรวจสอบภาพในกล้องเนี่ย เจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดให้ดูครับสิ่งที่เห็นมันคือ ตัวของชายหนุ่มคนนั้นลุกขึ้นมา บีบคอแฟนสาวครับซึ่งแฟนสาวตอนนั้นร้องไห้สะอึกสะอื้นแล้วก็ดิ้นทุรนทุรายแต่ที่มันน่าแปลกก็คือ มันมีเสียงครับเสียงของแม่เขาเนี่ย หลุดออกมาผ่านปากของชายหนุ่มเองและพูดประโยคซ้ำๆว่า เอาลูกกูคืนมา มึงต้องมาอยู่กับกู น่าแปลกมากๆครับซึ่งเสียงนี้มันไม่ใช่เสียงของผู้ชายแน่ๆแต่มันเป็นเสียงของหญิงแก่ และที่น่าแปลกใจไปมากกว่านั้นคือมือของผู้ชายครับที่บีบคอหญิงสาวอยู่มันดูเหี่ยวไปหมดเลยครับมันดูเหี่ยวย่นเหมือนกับคนสูงอายุ ลักษณะเหมือนกับมือของแม่เขาเลยด้วยซ้ำแต่ในเมื่อหลักฐานมันออกมาอย่างนี้ครับทำให้ชายหนุ่มคนนี้ถูกตัดสินจำคุกเจ็ดปี หลังจากชายหนุ่มคนนี้พ้นโทษออกมาก็เรียกว่าสติเขาไม่สมประกอบครับแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ริมถนนเมืองอยุธยาและถ้าเกิดคุณบังเอิญผ่านไปแถวนั้นมีคนสติไม่ดีพร่ำพูดแต่ว่าขอโทษแม่ขอโทษแฟนสาว เราก็หวังว่าคุณจะเข้าใจนะครับว่าที่มาที่ไปของเขาเป็นยังไง ก็จบกันมาลงไปแล้วนะครับกับเรื่องที่สองนะครับสำหรับวันนี้จริงๆคุณมานพเนี่ยส่งมาให้ถึงสามเรื่องกันเลยทีเดียวครับแต่ว่าพี่แอมขออนุญาตเก็บไว้ก่อนนะครับในเรื่องที่สามแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอามาเล่าให้ฟังในคลิปหน้าวันนี้เอาไปหอมปากหอมคอก่อนนะครับสองคลิปซึ่งก็เป็นสองคลิปที่มีความน่ากลัวทีเดียวนะครับเพื่อนๆที่ชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับสามารถที่จะส่งกันมาได้เนาะจะเป็นประสบการณ์ตรงก็ได้จะเป็นเรื่องราวสยองขวัญแบบนี้ก็ได้นะครับก็เดี๋ยวเราเอามาลงกันในลึกลับลี้ลับกับตำนานบวกกับเดี๋ยวพี่แฮมจะสลับนะครับแล้วเรื่องของตำนานเรื่องราวต่างๆนะครับซึ่งเป็นตำนานจากต่างประเทศบ้างของเมืองไทยเนี่ยเอามาสลับเล่าแก่เพื่อนๆฟังนะครับจะได้เปลี่ยนแปลงรสชาติกันไปส่วนใครที่อยากจะให้กำลังใจครับอยากที่จะสนับสนุนพี่แฮมก็สามารถที่จะเข้าไปใน ดับเบิลยู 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 ดอท บายเมียคอฟฟี่ ดอท คอม สแลช ทัชพลได้นะครับในนั้นก็สามารถที่จะเลือกจำนวนกาแฟแล้วก็เลี้ยงพี่แฮมได้นะครับแต่ขออนุญาตย้ำเหมือนเดิมว่าขอให้เป็นคนที่สะดวกเท่านั้นเนาะส่วนใครที่ไม่สะดวกไม่ว่ากันเลยครับแค่มาฟังแล้วก็ส่งต่อให้คนอื่นเนี่ยแค่นี้ก็ดีใจมากๆแล้วนะครับสำหรับวันนี้พี่แฮมคงต้องลากันไปก่อนนะครับขออนุญาตไปสงบจิตสงบใจนี่ขนาดอ่านมาก่อนแล้วรอบนึงตอนเล่ายังขนลุกเลยครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะกลัวแบบที่พี่แฮมกลัวหรือเปล่านะครับยังไงคอมเมนต์กันไว้ได้ถ้าชอบชื่นชอบเรื่องราวลักษณะนี้เนาะและเจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าสำหรับวันนี้พี่แฮมลาไปก่อนสวัสดีครับ